It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ สามร้อยสิบหก วันนี้อยู่กับผมจุลดิษฐ์ ดิษยนันท์นะครับ คุณผู้ฟังครับ เราได้ยินกันบ่อยครั้งแล้วเนาะกับคำว่า The Great Resignation ว่าด้วยสถานการณ์ที่พนักงานองค์กรแห่กันลาออกครั้งใหญ่ อย่างไรก็ดีก็มีอีกหลายองค์กรที่อาจจะไม่ได้เกิด sense of urgency นะครับ เมื่อได้ยินคำคำนี้ ด้วยเพราะคิดว่าเป็นปรากฏการณ์ที่พบมากในดินแดนอันไกลโพ้นทะเลอย่างสหรัฐอเมริกาก็ดี หรือเป็นสิ่งที่ในบริษัทของตนเองนะยังไม่ได้เผชิญกับปัญหาดังกล่าวก็ดีนะครับ แต่รู้หรือไม่ครับว่ายังมีอีกคำคำหนึ่ง ที่ใช้อธิบายเหตุการณ์ที่ก่อตัวเป็นคลื่นใต้น้ำอยู่อย่างเงียบๆ และอาจกำลังเกิดขึ้นในองค์กรมาสักพักใหญ่ๆแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่ก็เป็นได้นะครับ คำคำนั้นคือคำว่า The Great Reshuffle ซึ่งอธิบายถึงการที่พนักงานเลือกให้คุณค่าและจัดลำดับความสำคัญต่อสิ่งรอบตัวใหม่ และมีแนวโน้มจะพาตนเองไปสู่สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตด้วยวิถีใหม่นี้นะครับ ข้อแตกต่างสำคัญเมื่อเทียบกับคำว่า The Great Resignation คือการที่คำหลังนี้เนี่ยพนักงานอาจจะยังไม่ได้ลาออกในทันที แต่องค์กรอาจรู้สึกเหมือนเริ่มประสบปัญหาเกี่ยวกับความยึดโยงของพนักงานที่ค่อยๆลดลงมาอย่างต่อเนื่อง หรือการไม่ได้รับความร่วมมือเมื่อออกนโยบายต่างๆ หรืออาจจะเป็นอาการหมดไฟของพนักงานที่ทั้งหมดนี้เมื่อรวมกันเนี่ยล้วนส่งผลต่อประสิทธิภาพการดำเนินธุรกิจในภาพรวมทั้งสิ้นนะครับ ทั้งยังอาจจะรบกวนสมาธิบรรดาผู้บริหารหรือ เอช อาร์ จนหลุดโฟกัสจากสิ่งที่ตั้งใจทำอยู่เอาได้ง่ายๆเลยครับ ดังนั้นก่อนที่อะไรๆจะสายเกินแก้และเปลี่ยนจากคำว่า The Great Reshuffle ไปสู่คำว่า The Great Resignation ภายในองค์กรในที่สุด A Cup of Culture ขอชวนทุกท่านมาเรียนรู้ สี่ เทรนด์สำคัญ ที่จะทำให้เข้าใจภาพของคำคำนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อแรกครับ การให้ความสำคัญในชีวิตถูกจัดลำดับใหม่ ตามที่ได้เกริ่นไปข้างต้นนะครับ สมการความคุ้มค่าของพนักงานเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เมื่อเทียบสิ่งที่คาดหวังหรืออยากได้จากองค์กร กับต้นทุนที่ตนเองเนี่ยจะต้องเอาเข้าไปแลกเพื่อให้ได้มันมา มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ จากตัวเลขเนี่ยพนักงานกว่า สี่สิบเเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลือกให้ความสำคัญกับครอบครัวและชีวิตส่วนตัวเหนือเรื่องงาน และกว่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าสุขภาพกายและใจเนี่ยจะต้องมาก่อนเป็นลำดับแรกนะครับ ดังนั้นเราอาจจะเห็นกรณีน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ที่ว่าพนักงานเนี่ยสู้ถวายหัวเลยเพื่อแลกมาด้วยความก้าวหน้าและมั่นคงในชีวิต ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยกลุ่ม Millennials และ Gen Z เนี่ยเกินครึ่งมองหานายจ้างใหม่อยู่ตลอดเวลาเลย ด้วยเหตุผลหลักคือต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ฟื้นฟูสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ให้กลับมาดีเหมือนเดิม มองหาสมดุลใน work-life balance ตลอดจนหลีกหนีจากความไม่ยืดหยุ่นต่อชั่วโมงการทำงาน และเมื่อถามต่อไปว่า แล้วคนเหล่านี้กำลังมองหาอะไรในที่ทำงานใหม่ คาดหวังอะไรจากนายจ้างคนใหม่ คำตอบที่ได้ก็สอดคล้องกับปัจจัยต่อการเปลี่ยนงานเมื่อสักครู่นะครับ คือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมองหา positive culture หรือวัฒนธรรมองค์กรเชิงบวก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มองหา well-being benefits หรือสวัสดิการดีๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มองหา sense of purpose and meaning และ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มองหา flexible work hours นะครับ ก็จะเห็นว่าจาก top โฟร์ ของสิ่งที่คนเจนใหม่ๆ วัยทำงานเจนใหม่ๆ มองหาเนี่ย ครึ่งหนึ่งหรือ สองจากสี่ข้อเนี่ยโยงกลับไปที่วัฒนธรรมองค์กรทั้งสิ้นนะครับ ข้อมูลเหล่านี้หากนำมาปรับใช้อย่างเหมาะสมเนี่ยก็จะทำให้เกิด competitive advantage ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ทั้งในแง่ของการดึงดูดแล้วก็รักษาคนเก่งๆ จึงเป็นสิ่งที่องค์กรไม่ควรมองข้ามด้วยประการทั้งปวงนะครับ ข้อสองครับ ตำแหน่งระดับผู้จัดการเนี่ยกำลังอยู่ในสถานะกลืนไม่เข้า คายไม่ออก ด้วยการที่ต้องติดอยู่ตรงกลางระหว่างความต้องการของพนักงานกับทิศทางของผู้นำองค์กร ทำให้เกินครึ่งหรือกว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของตำแหน่งระดับผู้จัดการนี้เนี่ยรู้สึกว่าทิศทางการทำงานของตนเองไม่สอดคล้องกับพนักงานเอาซะเลย ตัวอย่างเช่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด งานวิจัยชี้ว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ สามในสี่ นะครับ ของพนักงานน่ะชอบที่จะทำงานแบบไฮบริด แล้วก็หวังว่าองค์กรจะดำเนินนโยบายแบบนี้ต่อไป หรือถึงขั้นประกาศใช้เป็นการถาวรเลยด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นตรงกันข้ามเลยนะครับ เพราะว่าครึ่งหนึ่งของหัวหน้างานหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลับจำเป็นต้องออกคำสั่งให้พนักงานเหล่านี้กลับเข้าออฟฟิศแบบ full time ตามนโยบายของผู้บริหาร ทำไมตัวเลขมันขัดแย้งกันได้มากขนาดนี้นะครับ ลองพิจารณาจากชุดข้อมูลต่อไปนี้ประกอบดู ฝั่งพนักงานเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้คำว่าเกือบทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ เชื่อว่าการทำงานไม่ว่าจากที่ใดก็ตามบนโลกใบนี้เนี่ย ล้วนให้ผลลัพธ์ไม่ต่างกัน หรือเผลอๆจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าเมื่อไม่ต้องเข้าออฟฟิศ เพราะไม่ต้องรีบตื่นเพื่อเผื่อเวลาแต่งตัวเดินทาง เบียดเสียดบนรถไฟฟ้า ฝ่ารถติดก็ทำให้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น ตื่นสายได้อีกหน่อย ตื่นมาแล้วอาจยังมีเวลาได้ออกกำลังกาย เล่นโยคะ ทำอาหารเช้า ฟังเรื่องเล่าเช้านี้ อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็ล้วนแล้วแต่เป็นวิถีชีวิตที่ต้องบอกว่าเป็นทั้งอาหารสมองและส่งเสริมให้การทำงานตลอดทั้งวันมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับ นี่คือภาพของฝั่งพนักงาน กลับมาที่ฝั่งผู้บริหารครับ พบว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังคงกังวลว่าการทำงานแบบไฮบริดเนี่ย อาจจะไม่ทำให้เกิด productivity ได้จริง สุดท้ายจึงกลายเป็นว่าผู้จัดการที่เป็นคนกลางตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าตนเองไร้ซึ่งอำนาจแล้วก็ทรัพยากรในการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ยิ่งในมุมของกลุ่มคนเหล่านี้เอาจริงๆแล้ว อาจมองเห็นปัญหา หรือช่องว่างได้ชัดกว่าผู้บริหารระดับสูงขึ้นไปก็เป็นได้นะครับ เหตุเพราะมีความใกล้ชิดหรือสนิทสนมกับพนักงานภายในทีมมากกว่าด้วยซ้ำไป ข้อ สาม ครับ ผู้บริหารหรือ เอช อาร์ จะต้องฉายภาพประโยชน์ในการมีอยู่ของออฟฟิศให้ชัดเจน หลายองค์กรเลยพยายามเป็นอย่างมากนะครับในการขอให้พนักงานเนี่ยกลับเข้ามาทำงานที่ออฟฟิศเถอะ แต่กลับลืมตอบคำถามสำคัญที่สุดกับพนักงาน คือ why หรือทำไมจะต้องกลับเข้าออฟฟิศด้วย เพราะพนักงานเนี่ยมีทั้งความเชื่อแบบแรงกล้าว่า เฮ้ย Hybrid Workplace เนี่ย work สิ แล้วก็ผลลัพธ์ปลายทางเนี่ยก็มีอยู่มากมายที่อาจจะพิสูจน์ได้ว่ามันไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยกับการไม่ต้องเข้าออฟฟิศ ก็จึงเป็นหน้าที่สำคัญของผู้บริหารและ เอช อาร์ ในการสร้างเหตุผลในการดำรงอยู่ของออฟฟิศ หรือทำไมพนักงานจะต้องเข้าออฟฟิศ ก็อาจจะเป็นได้ทั้งความจำเป็นในเชิงธุรกิจ ในเชิงกลยุทธ์ หรืออาจจะเป็นการสร้าง Company Ritual อะไรบางอย่างขึ้นมา ที่สุดท้ายปลายทางนะจะไม่ใช่แค่การดึงคนกลับมาเฉยๆ แต่เป็นการใช้เวลาของพนักงานให้คุ้มค่าที่สุดได้อย่างไรนะครับ และย้ำว่าภายใต้เงื่อนไขสมการความคุ้มค่าที่เปลี่ยนไป ดังที่ได้กล่าวเอาไว้แล้วในข้อแรก สุดท้ายครับ flexible work ไม่เท่ากับคำว่า always on ท้ายที่สุดแม้องค์กรอาจปักธงให้ flexible work เป็นรูปแบบการทำงานกึ่งถาวรก็ตาม แต่ก็ยังมีโจทย์ที่จะต้องทำให้การทำงานแบบยืดหยุ่นนี้เนี่ย ดำเนินต่อไปได้ในระยะยาวอย่างยั่งยืนด้วยครับ Microsoft ได้เปิดเผยชุดตัวเลขที่น่าสนใจมากๆ จากการสำรวจภายในองค์กรของตนเองนะ พบว่ารูปแบบการทำงานแบบไฮบริดนี้เนี่ย ทำให้ workday span หรือระยะเวลาในการที่จะต้องทำงานต่อวันเพิ่มขึ้นกว่า สิบสามเปอ เปอร์เซ็นต์ After Hours หรือ โอ ที แบบทิปๆเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Weekend Work เพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ การส่งแชทคุยกันเรื่องงานเพิ่มขึ้นกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และการประชุมทุกท่านน่าจะเดากันได้นะครับ เพิ่มขึ้นกว่า สองร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขเหล่านี้บ่งชี้พฤติกรรมสำคัญก็คือ flexible work เนี่ยกลายเป็น always on สำหรับพนักงานหลายๆคน ซึ่งในความเป็นจริงการที่พนักงานเลือกทำงานแบบไฮบริดก็ไม่ได้หมายความว่ายอมแลกกับการทำงานหนักสลับเบาแบบ ทเวนตี้โฟร์ เซเว่น ไม่ต้องหยุดกันเลยจริงไหมครับ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่องค์กรเนี่ยจะต้องกำหนดกฎการทำงานแบบใหม่นี้ขึ้นมาด้วย เพื่อไม่ให้ความยืดหยุ่นของใครบางคน ไปสร้างคำว่า always on หรือเป็นการผลักภาระไปให้ใครอีกคน สุดท้ายนี้เราอาจพูดได้ว่า The Great Shuffle เนี่ยคือวิวัฒนาการที่ว่าด้วยความเชื่อ ทัศนคติและความคิดของคนที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา โดยมีปัจจัยด้านโรคระบาดโควิด สิบเก้า สภาพเศรษฐกิจและสังคม เป็นกลไกขับเคลื่อนที่สำคัญ ส่งผลให้พนักงานหนึ่งคนที่กำลังจะต้องกลับเข้าออฟฟิศในวันนี้ อาจมีตัวตนที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เมื่อเทียบกับตัวเขาเองตอนที่นั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศอย่างมีความสุข เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ ก็เป็นได้นะครับ วันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี แล้วทำไมเราไม่มาร่วมกันออกแบบและสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ ขอบคุณครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.